ตอนนี้พ่อกำลังล้างบ่อปลานะคะ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยปลา ขอจับหน่อยโอ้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 ยมันไม่ชอบคนอื่นน่ะ <laughs> มันไม่ชอบคนอื่น เมื่อกี้ยังนิ่งเลยอ่ะไปแล้ว ไม่รู้เลี้ยงปลาหรือเลี้ยงหมาก็ไม่รู้นะตัวเริ่ม
มานี่ มานี่ มามานี่มานี่มามานี่มานี่เออ เฉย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 
ตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
นิ่ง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  นิ่งนิ่งเออนิ่ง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 เออ
เออนิ่ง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 ว่ะ <laughs> นิ่งด้วยอ่ะ เออ เก่งอ่ะ อ่ะไปค่ะไป
อ่ะไปไป เอาเงินมานี่เงินมานี่เงินเงินมานี่มานี่มานี่ มานี่
เงินเงิน
เงิน
ตัวใหญ่อ่ะ จับได้ด้วยอ่ะ
นี่คนนี้เรียกว่าพี่วาคนนี้ชื่อพี่วาเนี่ยรู้จักป่ะพี่วา
<laughs> คนนี้ชื่อพี่วา
เรียกพี่วาก่อนพี่วาใคร
มันด่าอยู่ มันด่า โอเคไปแล้ว